สวัสดีครับ พบกับโอประดับยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวการติดตั้งกล้องติดรถยนต์นะครับใน Isuzu นะครับ Daylight Isuzu Dmax ผมเรียกชื่อไม่ถูกครับ ขอโทษด้วยครับ ก็ประมาณปี 2015-2016 นะครับ ก็อันนี้ติดตั้งกล้องติดรถยนต์แบบ ไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ไม่ตัดต่อสายไฟใดๆของรถทั้งสิ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูฮะ อันนี้คือกล้อง ของเรานะครับ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยใช้เป็นกล้อง Anytek นะครับ กล้อง Anytek A100+ นะครับ ก็คุณภาพก็จะสูงกว่ากล้องที่แบบพวกติดกระจกทั่วไปนะครับ อันนี้ ความละเอียด Full HD ชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ เราติดตั้งแบบ ใช้ขาจับแกนกระจกนะครับ เพราะว่าถ้าขาดูดกระจกเดิมเนี่ย มันจะเวลาติดไปนานๆเนี่ยกล้องมันจะหลุดหรือว่าร่วงได้ แล้วก็ทำให้ฟิล์มเป็นรอยนะครับ อันนี้ก็ใช้ขาจับแกนกระจกเลยครับผม นี่นะฮะ เป็นขาจับแกนกระจกตรงรุ่นนะครับผม แล้วก็ การทำงานนะครับ ก็ง่ายๆเลย การทำงานก็ ปิดกุญแจปุ๊บนะครับ พอ รถติดปุ๊บกล้องก็ติดครับทำงานอัตโนมัตินะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเทสช่องจุดบุหรี่ให้ดูครับ อันนี้คือช่องจุดบุหรี่ของรถนะฮะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือช่องจุดบุหรี่เดิมก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวเสียบให้ดูครับ อันนี้นะฮะ สลับ ลายหน่อย ช่องจุดบุหรี่เดิมใช้ได้ตามปกตินะครับ เก็บไว้ชาร์จ เก็บไว้อะไรก็ได้ แล้วก็จะได้ไม่มีสายเกะกะนะครับผม ก็การติดตั้งก็คือผมติดตั้งแบบไม่เสียบช่องจุดบุหรี่ไม่ตัดต่อสายไฟใดๆของรถทั้งสิ้นนะครับผม ก็ไม่มีปัญหากับประกันรถครับ ก็ทำได้ทุกรุ่นครับทำประสบการณ์กว่า 200 กว่าคันแล้วครับผม ก็สนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่ Facebook Adisak Nakdilok เบอร์โทร 0840282250 นะครับ หรือ Line ID อดิศักดิ์007 ครับ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ข้างล่างเองครับ อ่ะ เดี๋ยวอีกนิดนึง ก็คือเวลาดับกล้องนะฮะ เวลาดับรถ อีกประมาณ 3 วิกล้องถึงจะดับนะครับผม เนี่ยฮะกล้องก็ดับแล้วครับผมก็ สนใจติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทร 0840282250 นะครับ ผมชื่อโอครับ หรือว่า Line ID ก็ได้ครับ Line ID Adisak 007 ครับ หรือ Facebook นะครับ Facebook Adisak Nakdilok ครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ